ดีลก็ว่าดูแล้วแบบมันเล็กๆใช่ไหมแต่นี่คือซูเปอร์ดีลครับท่านผู้ชมครับวันนี้ใครที่อยากจะแบบผ่อนคลายทางการเมืองนะแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ในโลกออนไลน์เขาจับแยกขั้วแยกฝ่ายกันอย่างชัดเจน คุณชูวิทย์ครับ ที่ออกมาแฉซูเปอร์ดีลแยกข้าวต้มมัดนี่เลยสารตั้งต้นนะแล้วมีตัวเลขออกมาด้วยตั้งรัฐบาลสองร้อยเจ็ดสิบเก้าเสียงนี่คิดว่าพอไหมเพื่ออะไรแลกกับการที่เอาทักษิณ กลับไทยพอกลับไทยแล้วไงต่อ พ้นคุกนะฮะอ่าอ่านะรัฐบาลสองร้อยเจ็ดสิบเก้าเสียงก็เท่ากับว่าฝ่ายค้านจะมีอยู่สองร้อยยี่สิบเอ็ดเสียง
อือฮึ
นะท่านผู้ชมนะเราคิดตามนะ สองร้อยยี่สิบเอ็ดเสียงนี้มีใครบ้าง หนึ่งก้าวไกล สองรวมไทยสร้างชาติสามประชาธิปัตย์สี่ไทยสร้างไทย ห้าพรรคเพื่อไทยรวมพลังหกพรรคเป็นธรรม
จะเป็นฝ่ายค้านที่อ่อนแอมากเพราะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งนะเขาทำงานด้วยกันไม่ได้
อืม อ๋อก้าวไกลรวมไทย
อาถามว่าก้าวไกลกับรวมไทยจะทำงานกันไหมอ่ะ
ก้าวไกลประชาธิปัตย์ ก็ยากแล้วฮะ
เออก้าวไกลกับประชาธิปัตย์ไปด่าเขาเป็นแมงสาบน่ะ
<laughs> อันนี้ก็ยาก
เออ
แต่ไทยสร้างไทยก็ไม่แน่
เออเพราะฉะนั้นเนี่ย จะเป็นเรื่องน่าเสียดายที่ว่าพรรคฝ่ายค้านจะอ่อนแอมาก
อืม
ขณะเดียวกันเสียดายรวมไทยสร้างชาติไม่ได้สารงานต่อ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่ารวมไทยสร้างชาติเข้าไปรวมอยู่ในรัฐบาลด้วย เชื่อว่าเขาคงจะขอ กระทรวงที่เขากำลังทำงานอยู่ในบางกระทรวงที่จะได้เดินหน้าต่อ
ครับ
นะคะอ่า ส่วนประชาธิปัตย์ก็พี่ก็เฉยๆไม่มีบวกไม่มีลบนะคะอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้พี่บอกได้เลยว่าสูตรนี้นะคะเป็นไปได้ไม่ใช่จะเป็นไปไม่ได้ยกเว้น คุณอุ๊งอิ๊งกับคุณเศรษฐากับคุณชลน่านสามคนต้องออกมาให้คำอธิบาย เพราะทั้งสามคนนี้ ดูปากดิฉันนะคะ ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ คุณเศรษฐาพี่น้องครับเราจะไม่ร่วมกับลุงใช่ไหมครับพี่น้องเห็นด้วยไหมครับ
ใช่ <laughs> ใช่
คุณชลน่านถ้าต้องไปร่วมกับพลังประชารัฐผมลาออก
ลาออกนี่ไง
อ่าสามคนออกมาพูดสิ
เออ
ถ้าสูตรนี้สามคนออกมาพูดถ้าสามคนไม่ออกมาพูดรับรองคุณจตุพรจัดการแน่
อ่าอ่าโอเค
คุณจตุพรบอกเลยตบัดสัตว์เพื่อที่ได้ตำแหน่งเพื่อจะได้เป็นรัฐบาล
แปลว่าไม่อยากให้เป็นสูตรนี้
พี่ไม่ได้บอกไม่อยากแต่หมายความคุณจตุพรจะเล่นงานแน่เพราะสามคนนี้เคยพูดชัดเจน
อ่าใช่โอ้โหแค่นี้ก็กัดไม่ปล่อยแล้วนะคุณจตุพรเนี่ย
แน่นอน คุณชลน่านพูดชัดเจนจะลาออก
อืม
เดี๋ยวเหอะคุณจตุพรจะมาทวง ขณะเดียวกันคุณเศรษฐานี่เขาขอเขาขอเสียงจากประชาชนเลยนั้นวันที่เขาไปหาเสียงอ่ะเราจะไม่รวมจะให้รวมไหมครับ ประชาชนตอบว่าไม่รวม
ใช่ใช่ใช่
ส่วนคุณอุ๊งอิ๊งดูปากนะคะดูปาก
อ่าอ่าโอเคอันนั้นเป็นสูตรคุณชูวิทย์อ่ะว่าไปแล้วถ้าภูมิใจไทยล่ะ เมื่อภูมิใจไทยใช่ไหมจะมาเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลล่ะ
อืม อืม
คนที่จะเป็นนายกในวันโหวตเลือกนายกรอบที่สามล่ะคือวันที่สี่สิงหาคมใช่ไหม
อืม
ซึ่งคุณเศรษฐา จะ ได้เป็นไหม
ถ้าไม่มีก้าวไกล
อ่า
ทุกคนจะเอาเหตุผลอะไรมาแย้งคุณเศรษฐา
อืม
เพราะหนึ่ง ในการที่มีที่เราเห็นช็อกมิ้นท์เนี่ยนะคะ เพื่อไทยเขายังมีสสเยอะที่สุด
อ่าใช่
มันก็ต้องเป็นคิวของคุณอุ๊งอิ๊งหรือเศรษฐาคนใดคนหนึ่ง
แปลว่าเขาต้องดีลกับคุณอนุทินว่าคุณอนุทินอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งเพราะยังไงแล้วขอให้เพื่อไทยได้
ใช่ มันก็เป็นไปตามตัวเลขไง
เสนอ อ่า
มันก็เป็นตามตัวเลข
โอเคเป็นดีลตามตัวเลข
ซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนี้ก็แปลว่า เพื่อไทยจะต้องเอาใจ ภูมิใจไทย เรื่องของกระทรวง ซึ่งหนึ่งในนั้น
คมนาคม
รู้ดิอ่ะโอเคเอาไปเลย
แต่คุณเศรษฐาจะยอมเหรอเขาเคยพูดเลยนะก็สู้ดีๆไม่พวกแม่งหรอก
โอเคเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าภูมิใจไทยเอากระทรวงคมนาคมไปคุณเศรษฐากรุณามาชี้แจงด้วยกันว่าทำไมยอม ตกลงมันก็ไม่ได้ให้แม่มันให้พ่อมันไง คือกระทรวงดีๆไม่ให้แม่งหรอกแต่ที่ให้ไปเนี่ยให้พ่อมัน
เดี๋ยวนะถ้าอย่างนี้เนี่ยแปลว่าทำไมภูมิใจไทยถือไพ่เหนือกว่าปะ
แน่นอนเพราะเจ็ดสิบเอ็ดเสียงของเขาเนี่ยนะคะ
อ่า
ถ้าเขาไปรวมกับแปดพรรคเดิมเขาก็ไม่ต้องง้อสว
อืม
เข้าใจไหมคะแล้วถ้าเกิดเอาก้าวไกลออกไปแล้วภูมิใจไทยเข้ามามันก็ยังไม่พบมันก็ยังไม่พร้อมไม่ครบสามเจ็ดหกแต่สวจะไม่มีเหตุผลอะไรในการที่จะปฏิเสธเพราะไม่มีก้าวไกลแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นการได้ภูมิใจไทยเข้าไปอยู่ในสมการนะคะโดยไม่มีก้าวไกลสวเขาก็คงจะหาเหตุผลใดๆมาปฏิเสธคุณเศรษฐาไม่ได้หรอก